วันนี้เรามาทำเมนูตะไคร้กันอีกสักเมนูหนึ่งครับเรามาทำยำตะไคร้หมูสับครับ เรามาดูองค์ประกอบต่างๆกันเลยนะครับเริ่มกันที่ตัวหมูสับเลยครับสำหรับหมูสับนี้ก็2 ขีดครึ่งนะครับที่จะใช้ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาหมูสับไปลวกในน้ำร้อนก่อนนะครับและในน้ำร้อนเราก็จะผสมตัวเกลือเข้าไปด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเกลือจะได้ช่วยในการทำให้เนื้อหมูนุ่มขึ้นนะครับเรามาดูส่วนประกอบของน้ำยำกันครับ ในส่วนของตัวน้ำยำนะครับก็เริ่มกันที่ตัวน้ำมะนาวเลยครับสำหรับน้ำมะนาวนี้ก็ประมาณสัก3ลูกนะครับแต่เดี๋ยวลองมาดูว่าจะใส่มากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็น้ำปลาอีกประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับกุ้งแห้งประมาณ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกครับก็แล้วแต่ว่าชอบเผ็ดมากน้อยแค่ไหนว่าจะใส่มากใส่น้อยครับ 4-5 เม็ด 6-7 เม็ดก็แล้วแต่นะครับแล้วก็น้ำตาลครับน้ำตาลอีกประมาณสัก2ช้อนโต๊ะนะครับเพื่อที่จะทำเป็นน้ำยำเรามาดูส่วนของตัวสมุนไพรครับ ในส่วนของสมุนไพรนะครับแน่นอนเลยก็คือตัวตะไคร้ครับตะไคร้นี่ใช้ประมาณสัก 3-4 ต้นก็น่าจะพอนะครับซอยเป็นแว่นๆเอาเฉพาะส่วนที่อยู่ตรงโคนๆนะครับสีขาวๆก็จะได้กลิ่นที่หอมส่วนเขียวๆก็จะไม่ค่อยหอมเท่าไหร่นะครับอีกอันนึงก็คือหอมแดงครับหอมแดงนี่ก็ประมาณสัก 3-4 ลูกก็น่าจะพอนะครับ 3-4 หัวแล้วแต่ว่าเราได้หัวเล็กหรือหัวใหญ่นะครับแล้วก็ยังมีถั่วคั่วครับอีกประมาณสัก3ช้อนโต๊ะนะครับ และสุดท้ายก็ใบสะระแหน่ครับสำหรับใบสะระแหน่เนี่ยเราก็ใช้ประมาณสัก1กำมือน่าจะพอนะครับเด็ดเฉพาะใบแล้วก็ผสมลงไปในน้ำยำนะครับเมื่อเราได้ทุกอย่างครบแล้วนะครับเรามาลวกหมูสับกันเลยครับ เมื่อเราได้น้ำร้อนเรียบร้อยแล้วใส่เกลือลงไปนิดหน่อยเลยครับ หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆใส่หมูสับนะครับ เมื่อเราใส่หมูสับไปเรียบร้อยแล้วก็พยายามคนให้ทั่วครับหมูสับจะได้กระจายตัวกันแล้วก็ไม่ติดกันเป็นก้อนนะครับ แล้วปล่อยให้หมูสับลวกอยู่ในน้ำร้อนสักครู่นะครับรอจนน้ำเดือดแล้วก็ให้แน่ใจว่าหมูสับสุกเรียบร้อยดีเราก็ตักขึ้นมาได้เลยครับ เมื่อเราได้หมูสับลวกเรียบร้อยแล้วนะครับเราพักหมูสับไว้ก่อนแล้วมาทำน้ำยำกันครับสำหรับน้ำยำนะครับเราก็เริ่มต้นกันที่น้ำปลาครับใส่น้ำปลา3ช้อนโต๊ะครับลงไปในชามอ่างหลังจากนั้นตามด้วยน้ำตาลครับแล้วก็น้ำมะนาวครับหลังจากนั้นก็คนทุกอย่างให้เข้ากันครับ เมื่อน้ำตาลละลายไปประมาณหนึ่งแล้วนะครับก็ใส่หมูสับได้เลยครับ คลุกหมูสับให้ทั่วนะครับเพราะว่าความร้อนของหมูสับก็จะช่วยทำให้น้ำตาลที่ยังค้างอยู่ละลายได้เช่นกันครับ หลังจากนั้นก็เริ่มใส่องค์ประกอบที่เหลือครับเริ่มกันด้วยกุ้งแห้งเลยครับแล้วก็หอมแดง จากนั้นก็ตะไคร้ครับ แล้วก็พริกซอยนะครับ ตามด้วยใบสะระแหน่ครับ และสุดท้ายก็ถั่วคั่วครับสำหรับถั่วคั่วนี้บางคนอาจจะใช้เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็ได้นะครับ และเมื่อคลุกทุกอย่างจนเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับยำตะไคร้หมูสับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการนะครับ หวังว่ารายการนี้จะมีประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อย ชอบหรือไม่ชอบยังไงเขียนคอมเมนต์ติชมแนะนำรายการกันได้นะครับ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลุงน้ำทำครัวลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุขและสุขภาพดีกันนะครับลุงน้ำทำครัว สวัสดีครับ